ครับ พบกับผม ทีมงานอีสานบ้านพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องใส่กุ้งมื้อนี้เห็นหมดตัวกุ้ง ไป ตามมาตามมาตามมา เบิ่งกันพี่น้องเด้อเบิ่งกันว่าสิมานบ่จะได้กุ้งมื้อนี้ เบิ่งเบิ่งตุ่มตุ่มตุ่ม ตุ่มใส่กุ้ง ผมถอดเก่งออกเส้นให้อย่าว่าผมเด้อ บ่อายเด้อลงน้ำได้หมดเลยพี่น้อง ตามมาตามมา คนละหมองไฟกุ้งหมองเก้าคนละคนละ ไม่เอาเศร้าได้หมดนี่
มื้อนี้ออกกามาพี่น้อง
มาตามมา
ออกกามาตีหาลวงมาผีเลย
ตามพี่น้องน้ำไปเบิ่งกุ้ง เบ้าเนี่ยมากับ เบ้าน้อยๆกับเป็นบ้านมีข้าวมาเนี่ยสองคนนี่แหละ
ว่างหน่อย
ว่าโป้ได้พี่น้องเด้อเนี่ยมันกินกับสัตว์ไทย มาตามมา เอาคือว่ากระเป๋าเนี่ยกระเป๋าน่ะ
เป็นมาแล้ว
มามามา แตก ต้มเงี้ยครับพี่น้อง เหงื่อบ่มีหยังมากมาย รำสดรำสดเนี่ย
ลำสุด
ทำไมภาษาเขมรก็รำเนี่ยรำรำ
ลำเนี่ย
บ่ลิ้นพันพันผมอย่างเงี้ย
ลำเนี่ย ลำ
ลำลำ ห้ำ อีสานกับห้ำนะห้ำอีสานน่ะ เอา ผมเนี่ยก็พี่น้องวันนี้ เย็นเย็นเด้อเด้อ เอ้ย ไม่ต่อใส่กุ้งกันพี่น้อง ก้อยอื่นบนแรงเอื้อมเท่านี้ละก้อยเท่านี้ละ ผมห้ำกัน โอ้ย จังไดก็ ติดตามส้มไอ้จบคลิปนะพี่น้องเด้อ คนมาส้มไม่ก็กดไลค์กดแชร์ผมแน่ อุ้ย กดติดตามกดตะไคร้ผมแน่เด้อ กดติดตาม Facebook ผมครับ ผมแชร์กับ Facebook กดละ เป็นกำลังใจผมแน่เพื่อได้ถ่ายทำหาปลาหากุ้งแน่ ผมเลยตัดตอนที่เป็นพี่น้องเด้อ มันถ่ายยาวบ่ได้ดอกเพราะว่า มันอาจจะเกินเวลาที่เขากำหนด ที่ตัดตอนให้เบิ่งว่าจะได้บ่ อันนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามผมด้วยนะครับเด้อ นี่แหละพี่น้องเนี่ยใส่เงี้ยเนี่ยใส่ยังสี่ ใส่ยังสี่เงี้ยใส่ที่นี่ ใส่ที่นี่ แล้วก็เอาลงน้ำ ตัดคลิปเลยยาว นี่พี่น้องเบิ่งไว้นี่ ที่ใส่เขาสิล่ะ แล้วก็จุ้งน้ำ มื้อนี้อามาบ่หลาย หาหลัง เบิ่งว่าสิได้บ่มื้อนี้ จะได้กุ้งไปก้อยบ่คือสิฟ้าว โอ้ย ดึงยากแค่นั้นเนาะ บัดนี้
ของใหม่
ของใหม่สิ
เปิดซิงเปิดซิง
เปิดซิงก็ซั่นเนาะ โอเค
บรรยากาศพี่น้อง กำลังกันนี่
โอ้ยบ้านๆนะพี่น้องเอ้ยพี่น้องบ้านเนี่ย ไม่งานเรื่องกรุงอะไร ไม่กรุงไม่ชน
ตัดได้
น้องมาเนี่ย ใส่แล้วใส่แง่แล้วเนี่ย นี่คือกับใส่แง่เลย เขาจะต้องบอพี่น้องมาเนี่ย เอาตามมาเด้อ ให้ บ้าหน่อยถือซอยแน่ แล้วผมจะเข้าลงบอเนี่ยใส่แง่ไหนแล้ว ลงน้ำเขาพี่น้องเอ้ย พี่น้ำเขากัน เย็นเย็นเลย โอ้ย ไปติดตามทุกพี่น้องว่ามันเป็นที่บ่ ได้บ่ อ้างไฟดีครับพี่น้อง โอ้ยไปเดี๋ยวมาเยี่ยมต้องจะโดนกับส่งที่น้ำแข็งไว้น้องไอ้น้ำแข็งไว้ อยากพี่น้องใส่ทีละแล้วใส่ เอ็นใส่ ตั้งไว้ ตั้งไว้ยังสีพี่น้อง เห็นมาเขา ตั้งไว้ยังสีแล้วก็ดึง ปกไว้ ติดตามรับชมให้จบคลิปพี่น้อง เบิ่งกันได้บ่ อึ๊บ นี่ มา ตามมา ตามมาเรื่อย
โอ้ยข้างใช่ไหม ลำบาก
ห้ามเบาตี
หมุนป้าหมุนดวงไปมัน
นี่ละนี่ละ ถ้าพี่น้องว่า ห้ามตัวนี้ต้อง วิ่งเสละ ปลาหมุนดง คุณดูว่าจะเขากุ้งเขาปลา ฮะเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เบิ่งกันไปจบคลิปเด้อเอาอีละหนึ่งนี่นั่งเสร็จแล้วหนึ่ง ว่าเขาเรา
ใส่ไก่เนี่ย
บ่ไก่นี่ มง ลองก่อนเด้อ ตัวนี้มันไหนคือมีปลาว่ะ ตัวนี้แหละมันเนี่ย เสียงดวง โอ้ย นี่จะของมันพอดีพี่น้องเลย นี่แหละ เบิ่งไว้เบิ่งไว้เบิ่งไว้พี่น้องเบิ่งไว้ ใส่กุ้งเหรอ โอ้น้ำแห้งไรพี่น้องเอ้ยน้ำแห้งไรวะ มาก่อนหนึ่งน้ำเต็มถึงบ่อ บ้านี่แข็งเกเรเนาะ นี่ว่าควันไม่ห้างมัน
นะก็อยู่ดี
กุ้งอยู่ดิ เดี๋ยวถึงมาให้มึง ที่ใส่พี่น้องเนี่ย ติดตามลำท่องกันพี่น้องเด้อ จะคุ้ม ทิ้งกันเด้อเบิ่งจนจบคลิปพี่น้องว่าจะได้บ่ ไปเราหาหลัง รุ่น เหมือนกัน ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมตัดต่อคลิปไปเบิ่งพี่น้องว่ามันจะได้บ่ได้ ผมก็ใส่เทปไว้แล้วหาหลัง ก็ลองมึงอีกทีหนึ่งว่าจะได้บ่ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับคนมาเบิ่งใหม่กับเบิ่งให้จบคลิปแน่ เบิ้งแค่2 นาที 3 นาทีก็เบิ้งให้จบคลิปเลยครับ ขอร้องครับ จะได้ช่วยเหลือผม พอได้ถ่ายคลิปปีใหม่ให้เบิ้งพี่น้องพอได้กำลังใจครับ ผมแน่ครับเบาหน่อยๆครับ สวัสดีครับ ติดตามจบคลิปครับเด้อ สวัสดีครับ มาเด้อวันนี้ พาพี่น้องไปเก็บ ขึ้นเลยพี่น้อง7 โมงกว่าแล้วไปเรื่องตี 5กว่าคนละ วันนี้พาพี่น้องมาเก็บกันมาเนี่ย มาเด้อพี่น้องป้องไป โอ้ เดี๋ยวโอ้ยนั่นเลยนั่นคนพักเก็บ เอากุ้งคืนพี่น้องเอากุ้งคืนมาเนี่ย ไปเอาคืน
ไปเก็บตัวไก่มาก่อน
โอ้ยฮะ
เก็บตัวไก่มาก่อน
เก็บตัวไก่กันมาดิ มาตามมาตามมาโอ้โห อ่านเป็นจ้อยพี่น้องเลย
โอ้ ย้อนแสงว่ะ
พี่น้องฟัง ไรว้าย เดี๋ยวเก็บน้องไก่กันพี่น้องไม่เขาวะ ไปมา3 ชั่วโมงเออชั่วโมงกว่า ตามมาตามมา เดี๋ยวน้องกันรุ่นน้องกัน รุ่นด้วยกัน ว่ามันเขาบอมันเนี่ย ได้กุ้งว่าจิมานบอ โอ้ โอ้ยน้ำเย็นดีวะน้ำ ดูใจ เบิ่งไม่พี่น้องเด้อเลยล่ะ ใส่ชั่วโมงกว่าฟ้าวพี่น้องมื้อนี้ฟ้าวว่าได้ใส่โดนมื้อนี้ ผมได้แค่งานของการเดินครับ เปิดน้ำการตุ่มแรก ผ่านไป โอ้โห
นานบ่ เป็นไง ไอ้ยะ โอ้โห
พันน้องพัน
ขนาดใส่บ่โดนได้นี่พี่น้อง
ตุ่มแรกตุ่มแรก โอเคโอเค อันแรกพี่น้องอันแรกเด้อ
ใส่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
พ่อได้ก้อยพ่อได้ก้อยพ่อได้ก้อย
เพื่อสะท้อนแสงมา
แรกกันเมืองสองพี่น้องเมืองสองเมืองสองเมืองสองมาเนี่ย ใส่บ่โดน ลุงเครื่องมีโอ้โห อันสอง อันสองก็ไม่เบา
จ้ะ
โอ้ได้ก้อยแล้วพี่น้องได้ก้อยแล้ว
สุดยอดเลย ทีนี้บ่เห็นปานใดว่ามันสะท้อนแสง สะท้อนแสง
เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง สองอันพี่น้อง ได้ก้อยแล้วได้ก้อยแล้วเนี่ย อ่ะ เบิ่งเด้อนี่ นี่ สองอันพี่น้องเบิ่งไว้นี่ เดี๋ยวอีกสามอันพี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง
พอได้ก้อย โอ้ย คักคัก ใส่ชั่วโมงเดียวพี่น้อง
สุดยอด สุดยอด
บดมือนี่เป็นกระตาวะพี่น้อง ผ่าน ผ่าน ได้
ได้ทุกแต้ม
กุ้งก้อยแล้วนะ
ได้ทุกแต้ม
นี่ นี่ นี่
ได้ทุกแต้ม มันทุกแต้ม
โอ้ อันสามก็ได้พี่น้อง ท่า ท่า
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
เบิ่งพี่น้อง อันสามพี่น้อง ผ่าน ผ่านมาเนี่ย
สุดยอด สุดยอด
แซ่บมื้อนี้ ก้อยแซ่บ เดี๋ยวซองพี่น้อง ใจเย็น
เดี๋ยวสิย่างลัดไปทางพี้เด้อ
มัน
หมานพี่น้อง หมานมื้อนี้ ได้ทุกแต้ม เข้าทุกแต้มเลย ไปไหน
ยอด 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 ปลาน้อยๆ มันมาคุ้ม มาบ่ผ่าน
บ่มีฟาว
คันมัน ผมอยู่งานพี่น้อง บ่ต้องห่วงเลยงานนี่ อยู่เบิดมื้อแล้วเนี่ย อันนี้บ่ได้อยู่งานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานอยู่
เอาใส่อีกอันหนึ่งอยู่ใส่
เก็บไว้ เอ้า บ่ผ่านพี่น้อง บ่ผ่านเด้อ ก้อยกุ้งสดน่ะ
เอ้ย
ต้องกันเบิดเลย คักคักคัก ผมได้หลายตัวพี่น้อง
โอ้ บ่แม่นน้อยๆ เด้อครับนี่
เดี๋ยวอันนึงพี่น้องวันนี้ โอ้ อยู่
ยอด สุดยอด
มันบ่เข้าวะ มันบ่เข้าอยู่เทิงตุ่ม
เอาบ่ได้ลงล่างบ่
บ่ เป็นกุ้งอยู่เทิงตุ่มนะ บ่เข้า มันเข้านี่ มันเข้านะ โอเค
โอ้
โอ้
ขนาดใส่แค่ชั่วโมงเดียวเด้นี่
โอ้ย กุ้ง กุ้ง พี่น้อง กุ้ง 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 กุ้ง
เดี๋ยว
เบิ่ง พี่น้อง เบิ่ง
สะท้อนแสงเนี่ยบ่เห็น ต้องเอาไปพุ่น เอา
เบิ่ง
เอาไปยืนตรงนี้
เบิ่งครับ เบิ่งครับ พี่น้อง เห็นบ่
วิว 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 วิวรอบนอกพี่น้อง สวยงาม สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวผักไปแกล้มพร้อมพี่น้อง สะเดา สะเดา เขาว่าสะเดาหวานแล้ววะ โอ้ กุ้งสุดยอดเลยวะ ได้ทุกแต้ม
ตัวงามมาก
บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ เป็นกิโลพุ้นเด้นี่ อีหลีนะ
ทำเลย พี่น้องเด้อ กุ้งเด้อเนี่ย นี่ละใส่มันน่ะ ชั่วโมงหนึ่ง สำเร็จพี่น้องสำเร็จมื้อนี้สำเร็จสำเร็จ บ่หลายก็ใส่กุ้งหน่อยเดียว หาหลัง ได้ส่ำนี้
เอาออกหมดแล้วบ่น่ะ
เบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งนั่นนี่ เบิ่งเว้ย คักคักคัก
สุดยอด สุดยอด
ตำบักหุ่งหวานใส่แน่นอน ก็ท่านี่มา
เกือบเป็นโลพี่น้อง
ชั่วโมงเดียว เบิดมื้อนี่ ที่คักมันหิวอะ กุ้งฝอยวะพี่น้อง ยอด ยอด
เกือบเป็นโลอะ
เด้อ
บางทีล่ะ กุ้งเด้อนี่ บ่แม่นปลา
มันปลาเอาติ
อันนี้คือคุณเดิด
เดิดบ่
ปกดี
เอาน้ำใส่ น้ำใส่มาเนี่ย เอาลาพี่น้องมาเนี่ย ขอจบคลิปสำหรับครับพี่น้อง สวัสดีครับ